นะโยมสุดาวดี อยากเรียนถามอุบายวิธีจากพระอาจารย์ คือเวลามีสมาธิมากๆจิตมันเคยเข้าผลสมาบัติ เห็นความแยกตัวของขันธ์ และโยมกลัว เพราะตอนนั้นเล่น เฟซบุ๊ก ไปด้วย ใจหนึ่งก็กลัว หลังจากนั้นรู้สึกเสียดาย เวลาแยก อะไรฮะ เวลาแยกตอนมีความทุกข์มันก็อยู่ แต่แยกตอนมีความสุขรู้สึกเสียดาย อืม อ๋อแยกขันธ์ใช่ไหม <laughs> เวลาแยกตอนมีทุกข์มันก็ <laughs> มันก็อยู่เวลาแยกตอนมีความสุข รู้สึกเสียดาย แต่ความกลัวมันแรง เวลาทำสมาธิเห็นอาการก่อนที่จะ แยก โยมจะตกใจและหนีสภาวะนั้น สองปีมานี้ไม่ค่อยอยากให้มีสมาธิมากเพราะกลัว การเจริญวิปัสสนาจึงกระท่อนกระแท่นอยากขออุบายพระอาจารย์ จะได้พัฒนาต่อไป เข้าผลสมาบัติใช่เหรอครับ ผลสมาบัติเนี่ยเป็นสมาบัติของพระอริยะนะฮะ ถ้าเป็นพระอริยะแล้วก็ไม่ต้องถามอาตมาก็ได้นะ นี้ในการ รู้สึกเสียดายนะ ตอนรู้สึกเสียดายเนี่ยไม่แยกขันธ์แล้ว ถ้าแยกขันธ์จะเห็นความเสียดายอยู่ต่างหากมีจิตเป็นผู้รู้ คือถ้าแยกขันธ์เนี่ย สมาธิตอนแยกขันธ์คือเป็นเป็นสมาธิแบบจิตตั้งมั่น จิตเป็นผู้รู้ผู้ดูไม่เข้าไปอินในเรื่องราวถ้าเสียดายเนี่ย มัน มันรวมเข้าไปแล้ว มันไม่แยกขันธ์แล้ว ถ้าเสียดายแล้วรู้ว่าเสียดายจะเห็นเสียดายถูกรู้ถูกดูอย่างเงี้ยยังยังแยกขันธ์อยู่ ตอนมีความทุกข์แล้วแยกแยกขันธ์ ทุกข์ก็ถูกรู้ถูกดู มันก็ดับให้ดูด้วย ทุกข์แสดงไตรลักษณ์ให้ดู เวลามีความสุข ถ้าแยกขันธ์อยู่ สุขก็ถูกรู้ถูกดู ไม่ว่าสุขหรือทุกข์ไม่ว่าดีหรือชั่ว ไม่ว่าเป็นกุศลหรืออกุศล ถูกรู้ถูกดู เกิดดับให้ดู ทุกแล้วก็ในความเกิดดับนั้นบางทีอาจจะมุมอาจจะมีมุมมองในแง่ว่ามันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยไม่ใช่เรา นี่คือแยกขันธ์ ถ้าสุขแล้วก็รวมอยู่พอมันจะแยกขันธ์แล้วเสียดาย อันนี้ไม่ใช่ละฮะ สุขแล้วมันแยกขันธ์มันจะได้ความเข้าใจได้ปัญญา ไม่เสียดาย คนที่เห็นนะเขาจะไม่เสียดายเขาจะรู้สึกว่า ได้เห็นความจริง สุขไม่สามารถหลอกจิตได้ ไม่สามารถหลอกปัญญาได้ ถ้าสุขและเสียดายแสดงว่ายัง ยัง อะไร ยัง ไม่มีจิตเป็นผู้รู้ผู้ดู แล้วก็ ยังไม่เกิดปัญญาแล้วไม่พร้อมที่จะไป ไม่พร้อมที่จะเกิดความเข้าใจ เพราะฉะนั้นเวลา เห็นอะไรนะเห็นอะไร ถ้ามันเข้าไปอินกับเรื่องนั้นก็รู้ทันว่า มันอินเข้าไปมันเคลื่อนไป ตอนรู้ว่าอินหรือว่ารู้ว่าเคลื่อนไปเนี่ยจิตก็ ตั้งมั่นขึ้นมาอีกที เวลาเสียดายแสดงว่าเราจมไปกับมันแล้ว ให้รู้ทัน รู้ทันว่าเสียดาย ไม่ต้องเสียดายความเสียดาย ให้รู้ทัน แล้วก็ สุขหรือทุกข์ก็พอกัน ติดสุข ก็ไม่พ้น ทุกข์คงไม่ติดนะแต่ว่ามันจะมีตัณหาอีกตัวหนึ่งคือ อยากพ้นจากทุกข์ไปกลายเป็นวิภวตัณหา มันก็พอๆกันนะ ติดตัวใดตัวหนึ่งก็ไม่ได้นะ ต้องเห็นว่าทั้งสุขและทุกข์ก็ พอๆกันเกิดมาแล้วก็ดับไป มีแล้วก็ดับไปมีแล้วหายไป มาชั่วคราวนะ ความปรุงแต่งที่เป็นบุญเป็นบาปเป็นกุศลเป็นอกุศลก็เช่นเดียวกันนะ ไม่หลงในบุญ ไม่หลงในอกุศลนะแล้วก็ไม่รังเกียจบาปไม่รังเกียจอกุศล แค่รู้แค่ดู ไม่เข้าไป ตัดสินว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนี่ในแง่ของวิปัสสนานะ แต่ถ้าในแง่ของจริยธรรมเนี่ยต้องรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี หมายความว่า ฆ่าสัตว์ไม่ดีลักทรัพย์ไม่ดีไม่ควรทำประมาณนี้ แต่เวลามันมีความปรุงแต่งในใจเนี่ย ให้รู้ แล้วสิ่งนั้นก็จะดับให้ดู ความปรุงแต่งเหล่านั้น ไม่ว่าเป็นบุญเป็นบาปเป็นสุขเป็นทุกข์ก็ เห็นมันแล้วก็มันก็จะแสดงความจริงว่ามันเปลี่ยนแปลงเกิดดับ บังคับไม่ได้เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ขณะจิตขณะนั้นจะเป็นจิตที่เรียกว่า จิต ที่มีสัมมาสมาธิ ตัวสำคัญ ตรงนี้ท่านเรียกสภาวะ ตัวรู้นั้นเนี่ยว่ายถาภูตญาณทัสสนะ ยถาภูตะคือตามที่มันเป็น ยถาภูตญาณทัสสนะก็คือญาณทัศญาณทัสสนะที่เห็นตามที่มันเป็น ดีก็ได้ไม่ดีก็ได้ แค่รู้ อันนี้มันก็แค่ว่า เจอสิ่งดี จะให้มันหายไปก็เสียดาย <laughs> เจอสิ่งไม่ดีหายไปก็ดีเหมือนกันพอใจซะอีกเลยนะ มันไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่รู้แค่ดู มันไม่ใช่ยถาภูตญาณทัสสนะ ไป ไป เอ็นเอียงมันไม่เป็นกลางมันเอ็นเอียง จิตที่จะให้เกิดปัญญาต้อง เห็นสภาวะนั้นด้วยใจเป็นกลาง แต่ถ้ามันไม่เป็นกลางก็ให้รู้ทันนะ ให้รู้ทันตอนไม่เป็นกลางไปด้วย แต่ให้รู้ว่าถ้ายัง มีพอใจไม่พอใจแอบลุ้นอะไรนั่นนะก็ให้รู้ทันพวกนี้ไม่เป็นกลางเท่านั้น แอบลุ้นคือโลภนะ